เปลี่ยนปกคลิปไม่ได้แน่ ถ้าลืมทำสิ่งนี้ไปทำกันเลย
สวัสดีค่ะ แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือค่ะ คลิปนี้นะคะ แนะนำวิธีการยืนยันตัวตน YouTube ด้วยมือถือค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะ เปลี่ยนปกคลิป YouTube ไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ทำการยืนยันตัวตน YouTube นะคะ ซึ่งวิธีการทำนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะนี้จะสาธิตวิธีการยืนยันตัวตน YouTube ง่ายๆด้วยมือถือค่ะ อันดับแรกนะคะ เพื่อนๆเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ Google ค่ะ เว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome นะคะ พิมพ์คำว่ายืนยันตัวตน YouTube ค่ะ แล้วแตะเข้าไปที่ยืนยันบัญชี YouTube ค่ะ อันแรกเลยนะคะ ที่ขึ้นว่า support.google.com ค่ะ แตะเข้าไปเลยค่ะ เมื่อแตะเข้ามาแล้วจะเจอกับหน้านี้นะคะ สังเกตตรงด้านล่างค่ะ เมื่อยืนยันบัญชีแล้วคุณจะทำสิ่งต่อไปนี้ได้นะคะ ก็คือเมื่อเรายืนยันบัญชี YouTube แล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ มีอยู่ 4 ข้อด้วยกันนะคะ 1. สามารถอัปโหลดวิดีโอที่มีความยาวเกิน 15 นาทีได้ 2. เพิ่มภาพขนาดย่อที่กำหนดเองได้ก็คือเปลี่ยนหน้าปกคลิปนะคะด้วยมือถือได้นะคะ 3. สตรีมแบบสดได้และ 4. นะคะ สามารถยื่นนะคะอุทธรณ์การอ้างอิง Content ID ได้ค่ะ และก่อนที่เพื่อนๆนะคะจะยืนยันบัญชีช่อง YouTube นะคะให้สังเกตมุมขวามือนะคะว่าเพื่อนๆได้ล็อกอินเป็นอีเมลของช่องนะคะ ก็จะมีรูปโปรไฟล์ของเราปรากฏอยู่นะคะ ว่าเป็นช่องที่เราจะทำการยืนยันไหมนะคะ และเมื่อเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ที่จะยืนยันช่อง YouTube นะคะ แตะที่ยืนยันช่องเลยค่ะ แตะที่ยืนยันช่องค่ะ ก็จะปรากฏหน้านี้ขึ้นมานะคะ ให้เลือกโคมเปิดด้วยโคมเฉพาะครั้งนี้ค่ะ แตะเลยค่ะ เลือกโคมเปิดด้วยโคมนะคะ เฉพาะครั้งนี้ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้านี้นะคะ สังเกตว่า ตอนนี้นะคะของอุ้มมันล็อกอินหน้าช่อง YouTube แม่อุ้มสอนทำคลิปด้วยมือถือนะคะ ก็คือช่องนี้อุ้มได้ทำการยืนยันบัญชีตัวตนแล้ว เดี๋ยวอุ้มขอสลับไปเป็นบัญชีที่อุ้มเอาไว้สอนนะคะ อันนี้นะคะ ซึ่งยังไม่ได้ยืนยันบัญชี YouTube นะคะเนี่ยค่ะก็จะเมื่อเราแตะที่ Google Chrome เมื่อกี้เปิดด้วย Google Chrome ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ การยืนยันบัญชีมีทั้งหมด 2 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกให้เรานะคะเลือกประเทศของเรานะคะ เราก็ทำการเลือกเป็นประเทศไทยเลยค่ะ ถ้าเลือกประเทศไทยอยู่แล้วก็ไม่ต้องเลือกได้ ไม่ต้องเลือกนะคะอันนี้ก็เลือกเป็นประเทศไทยอยู่แล้วนะคะ 2นะคะ ให้เราเลือกนะคะว่าเรานะคะจะให้เขาส่งรหัสยืนยันมาให้เราทางไหนนะคะอันนี้อุ้มก็แนะนำให้เลือกอันที่2นะคะ ก็คือให้ส่งข้อความนะคะมาที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ พอเราเลือกอันนี้เขาก็จะให้เรากรอกนะคะเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปค่ะ เราก็ทำการกรอกเบอร์โทรศัพท์ของเราเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกรอกหมายเลขโทรศัพท์เรียบร้อยนะคะ กดส่งด้านล่างได้เลยค่ะ กดเลย และเมื่อเรากดส่งเรียบร้อยนะคะ ทาง YouTube นะคะก็จะส่งรหัสยืนยันมาที่โทรศัพท์มือถือของเราเป็นรหัส 6 หลักนะคะ ก็ให้เรานำรหัสทั้ง 6 หลักนั้นนะคะ กรอกเข้าไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อกรอกครบทั้ง 6 หลักนะคะ ก็กดส่งได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีการยืนยันบัญชี YouTube นะคะ เมื่อเรายืนยันถูกต้องเรียบร้อยแล้วก็จะมีเครื่องหมายถูกนะคะ แจ้งเรานะคะว่ายืนยันแล้วนะคะ ยินดีด้วยบัญชี YouTube ของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการยืนยันบัญชี YouTube ด้วยมือถือค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะมีข้อสงสัยหรือว่าติดปัญหาตรงไหนนะคะ ก็สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ